สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Grow With Hope นะคะ วันนี้เรามีไอเดียดีๆมาฝากกันค่ะ นั่นก็คือวิธีการเย็บกระทงใบตองนั่นเองนะคะ เรามี 3 วิธีมาบอกกันไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลย อันดับแรกนะคะ ก็ให้เราเตรียมอุปกรณ์นี้ก็มีแม็กนะคะ แล้วก็กล่องลูกแม็ก ไม้บรรทัดกล่องลูกแม็กเราก็ใช้พลาสติกแรปไว้นะคะ เผื่อเขาสกปรกเนาะ เราจะเอาเขามาทำเป็นแบบนะคะ ก็อุปกรณ์มีแค่นี้ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เราก็จะเป็นใบตองนะคะ ใบตองเนี่ยก็ให้เรานะคะใช้ผ้าชุบน้ำนะคะ เช็ดให้เอี่ยมก่อนเนาะ เช็ดให้สะอาดก่อนเลย เพราะว่าบางทีอาจจะมีสิ่งสกปรกติดมานะคะ หรือว่าไม่สะอาดก็เช็ดทั้งสองด้านเลยนะคะ หลังจากที่เราเช็ดจนเรียบร้อยแล้วนะคะ วิธีแรกเราจะใช้วิธีการวัดค่ะ วันนี้เราจะทำไม่ใหญ่มากนะคะ ก็ให้เราวัดเนี่ยค่ะ ขนาดก็คือประมาณ 2 นิ้วครึ่งนะคะ จากนั้นก็ฉีกใบตองได้เลยค่ะ เวลาฉีกก็ไม่เป็นไรนะคะ อาจจะมีแบบไม่เท่ากันบ้างเล็กน้อย ไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นนะคะ ก็ฉีกให้เสร็จเลยนะคะ หลังจากที่ฉีกใบตองจนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เราเนี่ยค่ะใช้กรรไกรนะคะ ตัดเศษส่วนเกินออกประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วก็พับครึ่งค่ะ นี่ ก็ใช้มือกดๆตรงริมนะคะ แล้วก็ตัดนะคะ แล้วก็เอามาวัดค่ะ วัดให้ได้ประมาณ 7 นิ้วครึ่งนะคะ เหลื่อมล้ำนิดหน่อย มิล 2 มิลเล็กๆน้อยๆไม่เป็นไรค่ะ นี่ จากนั้นก็พับกึ่งกลางนะคะ แล้วก็นำใบตองอันอื่นนะคะ มาตัดนะคะ ให้เท่าๆกัน เพราะว่าจะใช้อันนี้เป็นแบบเนาะ จะได้ไม่ต้องตัดบ่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาตัดจนเสร็จเลย หลังจากที่ตัดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็นำมา1ใบแบบนี้ค่ะ ก็คือเราพับครึ่งใช่ไหมคะ อันไหนที่ไม่เท่ากันเราก็ตัดออกได้เลย หรือไม่ตัดออกก็ได้ไม่ซีเรียสนะคะ แล้วก็ใช้นี่ เราจะพับด้านนี้ก่อนนะคะ ด้านที่เป็น2แฉกก่อนนะคะ ก็เอาพิมพ์มาวางค่ะ เราใช้กล่องแม็กใช่ไหมนี่ค่ะ ก็พับด้านบนขึ้นมานะคะ วางตรงกึ่งกลางนะคะ ให้สีด้านเท่าๆกันนะคะ เสร็จแล้วก็พับตัวด้านบนขึ้นมา พับด้านข้างมาทับด้านบนแบบในรูปเลยนะคะ แบบในวิดีโอเลยนะ พยายามนะคะ กดนะคะ ให้ชิดตรงมุมกล่องมากที่สุดแล้วกันนะคะ นี่เรียบร้อยค่ะ จากนั้นก็ใช้แม็กกดค่ะ นี่ ถ้าไม่อยู่สามารถใช้แม็ก2อันได้เลยนะคะ อีกด้านหนึ่งก็ทำเหมือนกันค่ะ ก็วางแบบลงไปแบบนี้นะคะ แล้วก็พับตรงหัวขึ้นมานะคะ ย้ำนะคะว่าให้ชิดตรงขอบกล่องเลย แล้วก็นี่พับเข้าหากันแบบนี้ค่ะ พอเป็นรูปเป็นร่างเราก็เอาแบบออกค่ะ แล้วก็ใช้ ตัว รอยเดิมนะคะ พับเข้าหากัน ใบตองแตกนิดหน่อยไม่เป็นไรนะคะ ลืมบอกไปว่าตัวใบตองเนี่ยให้เรานำไปตากแดดหรือตากลมให้เขานิ่มๆสักนิดนึงนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวใบตองจะแตกนะคะ พับยากเหมือนกันนี่ จากนั้นก็ใช้แม็กกดเรียบร้อยแล้วค่ะ แบบที่1นะคะ ตรงไหนนะคะ ถ้าเป็นเหลื่อมล้ำกันเราจะตัดให้สวยงามก็สามารถทำได้ค่ะ นี่เรียบร้อยค่ะ ต่อไปก็เป็นแบบที่2นะคะ เช็ดใบตองเรียบร้อยแล้วก็เอากล่องเนี่ยค่ะมาวางนะคะ ให้ขอบห่างจากตัวขอบกล่องประมาณสัก2เซนนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ฉีกได้เลย เพราะว่าถ้าเราไม่มีไม้บรรทัดเราก็ใช้กะกะเอาแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ ตัดค่ะ ตัดตรงส่วนเกินออกนะคะ แล้วก็พับกึ่งกลางค่ะ แล้วก็ให้เรานำกล่องลูกแม็กนะคะ มาวางไว้ตรงนี้ค่ะ ขอบชิดด้านบนก็ห่างจากตัวขอบสักประมาณ1เซนนะคะ แล้วก็ตัดออกได้เลยนี่ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ พับตัวหัวขึ้นมานี่ให้เท่าๆกันนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ พับตรงหัวแล้วก็พับด้านข้างขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ตามในวิดีโอเลยนะคะ นี่ก็กดให้ชิดขอบกล่องเลยนะคะ นี่แล้วก็ใช้แม็กกด เรียบร้อยค่ะ อีกด้านหนึ่งก็ทำเหมือนกันค่ะ จริงๆแบบที่1กับแบบที่2เนี่ยไม่ได้แตกต่างกันมาก เพียงแต่ว่าทำให้ดูคือคนที่ไม่มีไม้บรรทัดนะคะ ก็ใช้กล่องเป็นแบบได้เลย ค่ะ เรียบร้อยนะคะ พอเรากดได้แบบนี้นะคะ เขาก็จะมีขอบๆอยู่ใช่ไหมก็เอากล่องออกค่ะ แล้วก็พับตามรอยเดิมได้เลยค่ะ นี่แล้วก็ใช้แม็กค่ะ อย่างที่บอกว่าถ้าเขาหลุดนะคะ ก็ใช้แม็ก2ตัวได้เลย เรียบร้อยค่ะ นี่แบบที่2นะคะ อย่างที่บอกว่าจริงๆก็ไม่ได้ต่างจากแบบแรกเท่าไหร่หรอกแค่ในกรณีที่ใครไม่มีไม้บรรทัด แบบที่3นะคะ ก็ใช้วัดเหมือนกันค่ะ2นิ้วครึ่งนะคะ แล้วก็ฉีกใบตองเลย อันนี้ในกรณีที่ใครไม่มีกล่องแม็กหรือว่าไม่มีแบบนะคะ ก็พับกึ่งกลางเหมือนกันค่ะ นี่แล้วก็ตัดนะคะ ตัดหัวตัดท้ายแบบนี้แล้วก็ใช้วัดประมาณ7นิ้วครึ่งเหมือนเดิม อาจจะเหลื่อมล้ำอย่างที่บอกไม่เป็นไรค่ะนิดหน่อย เสร็จแล้วนะคะ ก็ใช้ด้านที่เป็น2แฉกเหมือนเดิมนะคะ ก็นี่พับเข้าหากันนะคะ พับมุมเข้าหากัน แล้วก็ใช้นิ้วชี้ด้านในกดไว้ ใช้นิ้วชี้ด้านนอกพับนะคะ จงจะงอยเนี่ยขึ้นไป ก็แบบนี้เลยค่ะ แต่แบบนี้ตรงริมๆเนี่ยเขาก็จะหนาๆนิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องแม็กถึง2หรือ3รอบนะคะ ให้เขาอยู่เนาะ นี่ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ อีกด้านหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะคะ ก็คือพับมุมเข้าหากันค่ะ แล้วก็มีจะงอยเล็กๆ นี่ แล้วก็ใช้นิ้วชี้ด้านในกดนะคะ แล้วก็นิ้วชี้ด้านนอกกดพับขึ้นไป แบบนี้เลยนะคะ แบบนี้อาจจะไม่สวยนะ เพราะว่าส่วนตัวแล้วไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะคะ ก็จะออกมาได้แบบนี้ ถ้าใครทำได้สวยกว่านี้ก็จัดการเลยนะคะ ก็จะเป็นกระทงอีกแบบหนึ่งเนี่ยค่ะ ก็เป็นกระทงเหมือนกันแต่อาจจะแตกต่างกันนิดหน่อยนะคะ นี่คือแบบที่3นะคะ เรียบร้อยค่ะ นี่ก็เป็น 3 วิธีในการเย็บกระทงใบตองนะคะ ง่ายๆในสไตล์ของเรานะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ทั้งทางช่อง YouTube แล้วก็ทางเพจ Facebook นะคะ อย่างที่บอกว่าตอนนี้เรามี TikTok แล้ว ยังไงทุกคนก็เข้าไปติดตามกันได้นะคะ วันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมค่ะ ฝากช่อง Grow With Hope ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ